เป็นเรื่องของการทดลอง Online โอเคนะเดี๋ยวที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะได้ทดลองผมก็จะได้เดินไปดูว่าเฮ้ยพีท จุ่มเป็นยังไงวะนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยจุ่มสารในชีวิตประจำวันด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาดูว่า มันเป็นยังไงเราไปเรียนรู้เรื่องกรดเบสก่อนโอเคนะอันเนี้ยทดลองไปแล้วก็ดูไป แล้วก็เดี๋ยวมีประเมินหลังเรียนด้วยอ่ะอันนี้จะเรียนเรื่องกรดเบสโอเคไหมโอเคคราวนี้เวลาดูเรื่องกรดเบสเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้จักคำว่ากรดก่อน กรดคืออะไรเนี่ยกรดคืออะไร แน่ๆเลยสิ่งที่เรารู้ในชีวิตประจำวันอันนี้เป็นเคมีนะเป็นวิชาเคมีถ้าเรียนต่อไปคราวนี้มาดูคำว่ากรด
ว้าว
กรดคืออะไรกรดก็หนึ่งมีรสเปรี้ยว อะไรมั่งมีรสเปรี้ยว อะไรมั่งในชีวิต
มะนาว
เอาอะไรอีกมีรสเปรี้ยวอะไรอีก
เลมอน ส้ม
เอานี่ไอ้นี่ขึ้นมาอีกหนึ่งอันอ้าวผมให้เวลาทุกคน
ขอวางไว้ นะคะ
ผมให้เวลาทุกคน2 นาทีไปห้องน้ำไปเอาฉี่ใส่กันเดี๋ยวผมไปฉี่ด้วยโอเคไหม
โอ้ ย
เราจะดูว่าฉี่ตัวเองเนี่ยเป็นกรด
หนูต้องจิ้มจุ๊บเลย
เอาฉี่เลยเหรอ
เอาไปฉี่เลยฉี่อยากรู้จริงนะว่าในชีวิตประจำวันเราว่าฉี่ของเราเนี่ย
เดียวเอาขวดเปล่า
มันเป็นกรดเป็นเบสเอาเดี๋ยวผมไปก่อนผมลุกไปก่อนผมลุกไปนะ
เออฉี่แล้วเอาอันนี้จบ
เอาฉี่ตัวเองฉี่ตัวเอง ปั้นฉี่ตัวเองเดี๋ยวมีคนเตือนด้วยว่าฉี่ตัวเอง
แม่
เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่กล้าจุบกระดาษเลย
มายัง
เป็นสีเขียว
โอ้โห
หนูได้สีเขียวครู
นี่ไป โอ้โห
สีค่อนข้างเขียว
สีค่อนข้างเขียวก็7 8แถวเนี่ย8 9ดิ
จุ่มไปดีๆจุ่มดีให้มัน
นี่
อืม
ไม่ค่อยเขียวเลย
แย่มาก
ของหนูมันเป็นเขียวอ่อนนะคะ
เขียวอ่อนเขียวอ่อนก็แสดงว่ากด
เขียวอ่อนครับเขียวอ่อน
อ่อนๆกดอ่อนๆแก่กดเป็นกรดอ่อนเป็นกรดอ่อน มาดูในชีวิตประจำวันเรา แบตเตอรี่น้ำกรดในแบตเตอรี่ก็เป็นอะไรเลยเป็นกรดแก่
ศูนย์
น้ำย่อยเป็นอะไรเป็นกรด
แก่ กรด
แดงเลข1เป็นกรดแก่น้ำมะนาวก็เลขอะไรเลยเลข
เยอะ
กรด
2นี่ค่า P เขาเรียกว่าค่า P อะไรนั่นเอง
pH
เฮ
เป็น 2
ตรงไหนตรงไหน
ต่อไป น้ำมะเขือเทศมะเขือเทศก็เป็นอะไรเลย
โอ๊ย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 เจ็บเจ็บหลังมา
กรด
เป็น 4
หลัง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 
น้ำเปล่าน้ำน
หลังมา
มเป็นอะไร
ปวดแล้วไหมน่ะเจ็บ
กรด
กรดอ่อนกาแฟ
6 ที่
กรดอ่อน
ปาก
อ่อน
เออ
น้ำบริสุทธิ์ยังกลาง
แต่ถ้าน้ำบริสุทธิ์เป็นกลางดีมาก น้ำทะเล
วันนี้อันหนึ่งนะเป็น
เป็นเบสอ่อน
ด่าง
เป็นเบสอ่อน
เป็นเบส
เบสอ่อนๆเบสอ่อน
ด่างก็เบส
สบู่สบู่โหเมื่อกี้ลืมเอาสบู่สบู่ที่เราถูตัวทุกวันเนี่ยเป็นไร
โอ๊ย ของหนูเป็นยาเป็นทั้งยาสระผมเป็นทั้งสบู่
9.5
มาช่วยหน่อย
สบู่ยาสระผมพวกนั้นอ่ะเป็นเบสอ่อน เห็นไหมสบู่ยาสระผมเนี่ยจะเป็นเบสอ่อนนี่สบู่
แล้วคน ตักแล้วคนตัก เนี่ยมันถลอกอ่ะ
ยาแอมโมเนีย น้ำยาปรับผ้านุ่ม พวกนี้เป็นอะไรหมดเลย เป็นเบสหมดเลย น้ำยาปรับผ้านุ่ม สุดท้ายโซดาไฟก็เป็นอะไรเลยเป็นเบส่
โอ๊ยเบสแก
แก่โซดา
เ
ตายแล้ว
ไฟเบสอะไรเลย
โซดาไฟมันเป็นยังไงคะ
โซดาที่กินแล้วจะลุกเป็นไฟ
โซดาไฟที่เอา เออ <laughs> ไม่ใช่
ฮะ
เร็ว
เป็นผงผงเม็ดเม็ดโซดาไฟแน่
มันจะตายแล้ว จะตายแล้ว
เดี๋ยวไปโรงเรียนจะเอาเข้ามาให้ดู
เลือดไปแล้ว
นะ
แล้วเอาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะซ่าใช่ไหม
โซดาไฟเป็นเบส
คนช่วยไม่มีใครช่วยเลย
โอเค
เอกสาร
เอกสารดิน